หากพ่อแม่พี่น้องไอ้ body fucking job ที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้น smilepay.in.th เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียว ทุกคนครับทุกคนครับวันนี้ผมมีอะไรจะบอกวันนี้ผมเพิ่งทักไปขอรถ GM รถคันใหม่รถ meta ตอนเนี้ยก็คือมันเพิ่งเข้าวันนี้เลยเว้ยผมก็เลยทักไปขอ GM เดี๋ยวผมลองคุยกับ GM นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ GM ได้ยินไหมครับ
สวัสดีคะคุณมอด
GM ครับพอดีว่าผมเห็นรถคันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ครับผมอยากได้ไม่ทราบว่า GM สามารถเอาให้ผมเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวทางทีมงานเราจะทำให้หลอดการได้รถของคุณมอสเต็มในครั้งเดียวเลยนะคะ
จะทำให้หลอดเต็มในครั้งเดียวอ๋อรถคันนี้มันเข้ามาในระบบเวิร์กช็อปก็คือต้องกดแล้วมันจะได้หลอดไอ้ชาร์จอ่ะ10 อันใช่ไหมแปลว่าผมกด1ครั้ง10หลอดแล้วจะทำให้ชาร์จเต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะปรับเรทให้นะคะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ GM ครับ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 สวัสดีครับโอ้เป็นไงครับทุกคนวันนี้ผมคุยกับ GM แล้วมา เริ่มกดกันเลยคำเตือนหากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า300ล้านปีโปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกสวัสดีครับที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้แล้วก็อยู่กับช่อง CHATMONG ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานสัก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 วันนะครับไม่รู้ว่ากี่วันน่าจะประมาณสัก 4-5 วันแหละพอดีว่าผมก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตมาพูดเหมือนแบบกูไม่ได้ใช้ชีวิตเลยไม่อยากพูดอะมันเศร้า มันที่เกมดีกว่า Speed Drift ครับก็วันนี้มีรถคันใหม่มานะครับผมเป็นยังไงเห็นว่ารถคันนี้มันแรงจัดๆเลยใช่ไหมล่ะโอ้ยเห็นบอกว่าอยู่ในระบบเวิร์กช็อปเข้ามาที่ Lucky Box นะครับผมแล้วก็เข้ามาที่เวิร์กช็อปนะครับผมนี่ GM บอกว่าผมกดแค่ครั้งเดียวเนี่ยสร้าง 10 ครั้งเนี่ยก็คือใช้ 9 หลอดจะทำให้ชาร์จผมเต็มเลยในครั้งเดียวเรามาลองดูว่าจริงหรือเปล่าเงินที่ผมเติมไปกับเกมนี้ผมสะสมมานานแสนนานผมทุ่มทุนมากในการเล่นเกมนี้ผมเล่นมาเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วถ้า GM ไม่ให้ผมในครั้งเดียวนะผมจะประจานว่า GM อ่ะประจานอะไรดีวะไม่มีอะไรประจานกูยังไม่รู้จักเขาเป็นตัวเป็นตนมากดครั้งเดียวมาด้วยพลังแห่งพระรัตนตรัยโปรดบันดาลให้ผมกดครั้งเดียวและติดด้วยเถิดสาธุ โอ้ ครั้งเดียว จริงจัง <gasps> ถาวรแล้วน้อง โอ้ รถใหม่อีกแล้วเบื่อจังเลยแต่รถใหม่อ่ะโอ้ไอ้ที่สำคัญกดครั้งเดียวได้เฮ้ย GM ของจริงว่ะของจริงของจริงดูดิได้รถถาวรแล้วผมลืมไปนะผมรถคันนี้สามารถใช้หลอดได้2หลอดก็คือหลอดสีส้มปกติที่เราใช้เพชรซื้อนะครับผมแล้วก็หลอดเป็นหลอดของรถคันนี้เลยนะผมก็คือถ้าสมมติใครอยากได้ก็ต้องทำตามภารกิจที่ขึ้นข้างต้นนี้นะครับผมก็มีภารกิจรายวันกับภารกิจแบบจำกัดเวลานะครับถ้าสมมติใครอยากได้ก็ไปทำภารกิจเพื่อมาเปิดรถแบบฟรีๆได้เลยนะจ๊ะน้องๆ Swift Meteor กวานถูกปะเนี่ย
Swift Meteor.
ถูกแหละ รถถูกติดตั้งด้วยระบบ Forward U แบบดั้งเดิมของ Alpha Technology เมื่อปล่อยไนโตรเจนหัวฉีดทั้งหมดจะถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว DYO ช่วยสร้างพลังงานที่มหาศาลอย่างมากหนึ่งเดียวจริงเปล่าไหนหันตูดไปดูดิ เฮ้ยเวลารวมแล้วแม่ง nitro หันไปหลอดเดียวจริงด้วย ค่า stat ของรถนี้นะผมจะเน้นไปทาง 3 ทางหลักๆ ก็คือ thruster อะไรอย่างมาก 70 กว่านะผมแล้วก็จะออกในทิศทาง collision กับ turn ก็คือ 60 กว่าๆนะครับผมก็คือเน้น thruster ก็คือ boost ต่างๆ คุณสมบัติพิเศษทุกสิครั้งที่ถูกคูปี้จอมแสบสายฟ้ามหาโหดหรือแม่เหล็กแรงสูงโจมตี จะได้รับ nitro สามารถใช้ nitro เพื่อเร่งความเร็วสูงสุดของ CWW boost ได้ <gasps> เฮ้ยใช้ nitro เพื่อเร่งความเร็ว CWW boost ได้ เป็นยังไงวะ นึกภาพไม่ออก เดี๋ยวลองไปลองดูแล้วกัน เครื่องยนต์เอามาทางด้านซ้ายก็คือสาย Nitro Power นะครับผม Basic Power นะ ระบบขับเครื่องเอามาทางด้านซ้ายเหมือนกันก็คือสาย Nitro Power นะครับ เชื้อเพลิงดิ่งยาวผมเทอร์โบเอามาตรงกลางก็คือสายความเร็วสูงสุด nitro นะผมเวลา nitro นะครับ N tank เอามาตรงกลางเหมือนกันก็คือ Nitro Power Basic Power ก็คือรถคันนี้เน้นไปทาง nitro นะครับผม แล้วมาดูดีไซน์รถกันสักก่อน โอ้โห ผมบอกเลยว่าคันนี้แม่งเหมือนแบบรถแข่งเท่ๆเลยดูจากลายรถนะครับผมดูดิเป็นออกสีบอลๆดำๆนะผมไม่เชิงดำอ่ะเป็นออกสีดำๆมาแหละครับผมดำๆเงาๆแล้ว nitro มีสีท่อนะแล้วเวลากด nitro ดูดิ เท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย ไหนขอลองมาขับรถซิอยากรู้ว่า passive มันจะติดยังไงเว้ยงงมากแม่อะไรตอนเนี้ยหรือว่ามันเป็นแบบ passive แบบติดตลอดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหดูล้อก็เท่นะเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกล้อ basic power อยู่ที่ 200.4 นะครับผม โอเค CWW อยู่ที่ 308.1 โอ้ยจริงปะเนี่ย CWW 308.1 เอ้ยก็แรงนะเหมือน passive จะติดตลอดเวลานะครับผม โอเค WCW เฮ้ย WCW ทำไม 308.1 อ่ะเดี๋ยว WCW เอ้า 308.1 เดี๋ยว แล้วถ้า nitro เฉยๆอ่ะ 308.1 What the เดี๋ยวเกินไปแล้ว แปลว่าทุกครั้งที่กด nitro ทุกครั้งเลยนะ ความเร็วจะเท่ากับ CWW งี้หรอ CWW ใหม่ดิ 308.1 เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วถ้า CW เฉยอะ CW ดิ 308. ไอ้เชี่ย เฮ้ยเพิ่งรู้ก็คือทุกครั้งที่เรากด nitro อ่ะมันจะทำให้เป็นความเร็วสูงสุดของรถคันนี้เว้ยก็คือ 308.1 ไม่ว่าจะเป็น CW Boost WCW Boost CWW Boost WCWW Boost 308.1 เห็นไหมครับดูรถคันนี้ดิอยู่อันดับ 5 ดูดิครับดูอันดับทั้งหมดโอ้โหอันดับ 5 ของ tier 1ก็คืออันดับ 1 แหละโอ้โหใกล้เข้าเซิร์ฟจีนเข้าทุกวันทุกวันแล้วคือรถคันนี้เหมือนจะมีอยู่2 passive ก็คือ passive ของ item นะผมก็คือเป็นสายเด่นเรื่อง item เหมือนกันนะถ้าใครเอาไปเล่น item นี่ผมบอกเลยว่าแจ่มมากอาจจะได้ที่ 1 ตลอดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามันเก่งจริงๆนะครับผมก็คือ ทุกครั้งที่โดนโจมตีพวกแม่เหล็กคูปี้อะไรพวกเนี้ย เราจะได้ nitro มาแล้วถ้าเรากด nitro เราก็ได้เป็น 308.1 ไม่ว่าจะกด nitro ไม่ว่าจะเป็นท่า boost ต่างๆ boost อะไรก็ช่างก็เป็น 308.1 โอ้แนะนำให้อัพรถตามผมนะครับผมอุ้ยดูดิมีน้องเต็มเลยอุ้ยดูดิน้องขับรถเต็มเลยดูดิ แต่อะไรรถอะไรกันอะรถ speed พาร์ทคลาเค้นอะไรนี่รถคันใหม่ รถคันใหม่รู้หรือเปล่าว่ารถคันนี้ไม่ว่าจะกดอะไรก็ 308.1 ไม่ว่าจะกดอะไรดิกด nitro กด nitro ดีมากแม่คันนี้ดีจริงๆ 1โอ้ยโอ้ย เอ้า ไม่ได้กด mini boost เฉยแม่ CW W ไปครับผมโอ้โหมาดิ <laughs> อะดิลงไปว่ารถผมแรงแค่ไหน 308.1 นะ 308.1 นะ ชื่อคลิปนี้อะไรเดี๋ยว 308.1 วะ <laughs> โอ้โหเจ๋งอยู่นะเจ๋งอยู่นะ เอ้ย ก็โอเคนะผมดูดิ รถก็ เลี้ยวปกติโอเคเพราะว่ามันก็เน้นไปทางค่า turn กับ collision อยู่นะผม ส่วนค่า turn ส่วนค่า drift ก็โอเคไม่ได้แย่อันนี้ติด super over drift ด้วย passive ติดรัวๆดูดิ310 300เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเจ๋งจัด WCWW อาจจะแรงกว่า 308.1 ก็ได้นะครับผม ยังไม่ได้ลองนะ ต้องหาด่านที่มันลองได้ครับแต่ตอนนี้เราที่หนึ่งอ่ะชิวๆเลยอ่ะ เฮ้ยมันเจ๋งจริงนะเว้ยรถคันนี้อ่ะลองกด WCW ดู WCW เท่าไหร่ 308.1 เฮ้ยสวย กะเจ้าโดมิเนเตอร์ไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าเล่นเลยอ่ะ เฮ้ยแปลว่ารถคันนี้เราไม่ต้องกด CWW นะเรากด WCW ยาวๆเดี๋ยวนั้นนะเพราะว่ามันก็ความเร็วเท่า CWW แถม boost ยังนานกว่าด้วยใช่ไหม เฮ้ยเจ๋ง โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับผม คือรถคันนี้เราไม่แทบไม่ต้องกด WCW เอ้ยไม่ต้องกด CWW เลยเพราะว่าความเร็วมันเท่ากับ CWW งงไหมผมก็เริ่มงงแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคดูดิกดแค่ CW ก็เลี้ยง boost ได้ โอ้โหเจ๋งจัดไม่ว่าเราจะพลาดยังไงเราก็สามารถเลี้ยง boost ได้นี่คือข้อดีของมันนะครับผม เจ๋งจริงๆ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งว่ะ เล่นมาหนึ่งตารู้ข้อดีเลยไม่ว่าเราจะกด boost พลาดเช่นปกติการจะเลี้ยง boost ต้องกด CWW เรากดแค่ CW หรือไม่ก็ WCW หรือไม่ก็กดแค่ในโตเฉยๆเราก็เลี้ยง boost ได้ เฮ้ยมันเจ๋งว่ะคันนี้ว่ะ ผมขอแบน Dragon Gate แล้วกันนะเพราะว่าเราเล่นไปแล้วนะครับผม อยาก test ความเร็วด้วย City 11อะได้ปะ โอเคเรียบร้อยไปโยบานเชสไป <laughs> เอ็ดไงพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นเพราะว่า GM อะเขากำลังฟังผมอยู่ไง มีรถใหม่กันเปล่ารถอะไรกันอะ ฮาเดสหรอ ตอนนี้รถพี่ก็คือแบบโนหนึ่งแล้วนะ แฟชั่น109เนี่ยแต่ก็ขึ้นที่หนึ่งอะเพราะว่ารถมันเท่ไง นี่เป็นไงเอาลูกมาขับรถนะครับ <laughs> เฮ้ยมิ้นจ๋าอุ้ยทักเลยทักเลยทักก่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมานะมิ้นจ๋า <laughs> เขาไม่ตอบกับผมเลยอะสยามไทยหยองชั้นหนึ่งไป เฮ้ยเจ๋งว่ะผมชอบชอบชอบเลยอะมาดิ ทีนี้รถผมก็แรงสุดเลยดิดูดิ กดแค่ในโตก็แซงแล้วอะ จบปะคือเราไม่ต้องเก็บในโตทำ WCW เอ้ย CWW เลยเราแค่ทำ WCW อย่างเงี้ยดูดิ แต่มันชนผมอะ โอ้โหดีจัดผมดีมากๆเลยครับรถคันนี้ครับ โอ้ยสวยละ ไปไม่ต้องเก็บในโตครับผมเพราะว่าเราทำ WCW ความเร็วแล้วก็เท่า CWW ไงเป็นไงโอ้โหเจ๋งจัดคันนี้ ชอบเลยอ่ะรักเลย ได้รถใหม่เล่นแล้วได้รถคันใหม่เล่นแล้ว แต่ถึงยังไงรถแรงมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะผมส่วนหนึ่งก็คือต้องฝีมือนะเห็นไหมตอนนี้คือรถผม meta อันดับหนึ่งซึ่งผมยังอยู่ที่3อยู่เลยเว้ย ไปครับผมไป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 อุ้ยชน เราไม่ทำ overdrift นะเพราะว่าเราจะทำเป็น WCW นะ โอ้ยแต่ยังไงมันก็ต้องเก็บ N tank เหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าเราชินกับการทำ CWW ตลอดทางไงประเด็นอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยังพอได้อยู่ เสียงรถมันเหมือนเสียงของ S Ghost ป่ะใช่ป่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบเวลาทำในโตแล้วมันจะเอา เห็นไหมมันจะเอาตูดมาต่อกันอะไม่ใช่ตูดสิเอาในโตมารวมท่อกันนะผม passive ติดรัวๆครับ โอ้โหเร็วจัด เจ๋งว่ะ โอ้โห ตอนอ่าน passive ตอนแรกคือไม่เข้าใจเลยนะว่าอะไรวะใช้ในโตแล้วได้ความเร็วสูงสุด CWW เลยงง อุ้ยโดมินจ๋าดิเขาที่หนึ่งอ่ะเขาแค่ขี้มูกใส่ผมอ่ะผมส่งจูบให้แล้วกันไม่ใช่จูบอ่ะหัวใจไหม อารมณ์แบบ น้ำลายไหล โอ้โหมีด่านใหม่สวยแล้ว mermaid ไปเลยครับผมไม่ชอบ ขอไดโนเสาร์ได้ปะอีเดนวิลเล่ก็ได้สามด่านข้างบนอ่ะไม่แบนนะขอลองโอ้โหมันแบนไป2ด่านแล้ว โอ้ย ไดโนเสาร์เฮ้ยมีแบบเตรียมเปลี่ยนรถเหรอเจ๋งจังไม่เอาไม่เอาไม่เอาเหมือนตานี้ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนจะมี Supreme หรือ Legend เข้ามาอยู่ในการแข่งด้วยใช่ไหมผมเข้าใจถูกปะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีให้เปลี่ยนรถนะ FC แมงมารีวิวเหรอใช่มารีวิวอ่อนให้ผมด้วยนะครับพอดีว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยอ่ะก็ ดีใจแป๊บ <laughs> โอเคโอเค ก็ตานี้ก็มีฮาร์ดนะครับผมแล้วก็มี Shade of Glory แล้วก็มีรถคันใหม่ของเรานะครับรถคันใหม่ผมอ่านยากมากเลยมันแปลว่าดาวตกอย่างรวดเร็วผมก็งงกัน <laughs> ไปไป ไปไป โอ้โหเอามาดิ CWW ก็ความเร็วสูงสุดเหมือนกันครับ มาดิ แค่กดในโตรถผมก็เร็ว มาโอเคเจ๋งจัด สวยแล้ว โอ้โห โอ้โห ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อทุกคนเด้อ ใจเย็นเด้อฮาเดสเหรอฮาเดสเหรอฮาเดสเหรอ drift ทำไม drift ทำไมเมื่อกี้ไม่ต้อง drift แค่ turn เอาก็พอ ฮาเดสเหรอครับ โอ้ยฉลุยป่ะ ฉัตรมงแม่งของจริงว่ะที่หนึ่งว่ะ คา turn คา turn โอ้ยคา turn ถึงแม้จะต่ำกว่าพวกนั้นก็ยอมด้วยความเร็ว ในโตดูไปดิแค่ในโตก็แรงแล้วครับผม ไม่ต้องพูดถึง ประสิทธิภาพอื่นโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น WCW ครับผมไป เก็บเป็นแทงนิดนึงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยงบูทไม่ติดสวยแล้ว ชนโอ้โหสวยจัด โอ้สวยสวยสวยโอ้ สวยแล้วจะแม่สวยแล้วจะแม่ ไปครับผม CW W เหินโอ้โหมาดิมาดิ ที่สองอ่ะเราพลาดอ่ะ ตรงทางลัดผมพลาดปกติผมไม่เคยพลาดเลยนะด่านเนี้ยเป็นด่านลูกรักลูกรักไม่กระโดดลิ้นลูกรักผมเลยด่านเนี้ยแต่ก็แบบผมพลาดอะครับหลังจากเล่นมาผมรู้สึกว่าค่า turn อะไรพวกนี้มันอาจจะแบบเลี้ยวไม่สู้พวก Hard Dead Shade of Glory อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี passive แบบเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวแบบไม่ดีไงพวกนั้นมันมีประสิทธิภาพก็คือเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ดีด้านการเลี้ยวอยู่แล้วพวกนั้นแต่คันนี้ความเร็วดีมากๆ 308.1 นะผมความเร็วสูงสุดนะนี่ยังไม่รวมความเร็วพวกตามหลังอะไรนะครับข้อดีของรถคันนี้นะไม่ว่าเราจะกด boost อะไรกด nitro ไม่ว่าจะกดท่าอะไรก็ตามความเร็วก็ 308.1 ส่วนข้อเสียผมว่ามันมีจุดหนึ่งคือค่า turn มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ารถพวก Hades อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะว่าสังเกตด่าน Dragon Gate อะด่านที่มันต้องโค้งซิกแซกอะผมต้องแตะเบรกอะถ้าเป็น Hades ผมไม่ต้องแตะเบรกผมแค่เลี้ยวเอาเฉยๆอะก็คือมันดีกันคนละแบบกันนะผมถ้าใครอยากเน้นเลี้ยวหนักๆเลยก็ไปสายนู่นเลย Hades Shade of Glory ถ้าใครแบบไม่สนว่ากูจะกด boost อะไรกดท่าอะไรไม่ได้เน้นค่า turn อยู่แล้วก็คันนี้เป็นตัวเลือกชั้นดีเลยดีจริงๆส่วนผมมาเลือกคันไหนเหรอทุกคันนะผมคันไหนมาใหม่ผมก็เอาทุกคันนะครับโทษทีถ้าใครไม่ต้องใส่เรียนผมคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe และอย่าลืมกดกริ่งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครพิพากษาได้ขอกราบอภัยมาณที่นี้สวัสดีก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.